ไป ไป ไป
กูได้ไหนอายการ
<laughs>
สูงบ่มันสูงบ่
อ่ะปะปะปะกับบ่เออมัน
เขาว่ามันสูงบ่มันคือทั้งบ่เขาว่านั่นน่ะ
เขาว่าเออเขาว่า เฮ็ดให้มันดีก็เก่าเด้อเฮ็ดมันดีอย่าให้ยุงเข้าได้เด้อ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะแฟนคลับก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ
ร้องอะไรครับที่ประตูร้อง
อ่ะ เดี๋ยว อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
จ้า
จ้าโอ้ย พูดสร้างหนึ่งไปทางนั้นบ่ได้บ่นุ่งเสีย
ผู้ดึงแล้วดึงเลย
หันกล้องไปบ่ได้
ตาว่าได้ล็อกไว้ที่บ้านมึง
มาเบิ่ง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 เอาสร้าง เออสร้าง วัดก่อนวัดประตูก่อนวัดก่อน เออตา
เบิ่งในมือ
จ้า
เบิ่งเด้อยิง
เออตาให้หน่อยทำให้หน่อยเพิ่นนี่ บีทำให้หน่อย ไม่เอาไหมเพิ่นท้ายแม่เพิ่นว่ามีอะไร มีอะไรท้าย เฮาท้ายกับฮู้จักก็ได้เต่า ปลา แมวอีหยังสิหลายอย่างแล้ว อันเพิ่นผู้นี้ค่อยว่า วัน เพิ่นผู้นี้สิตอบเด้อวัน วันแล้วอะไร วัน ตกตกตกโอ้ตกอะไรลูก เดี๋ยวตกตกตกเอาหนูสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูสางให้คนนอนกัน นอนกับปวดต้นนี่แหละ
มือไม่ว่างนะคะมือหนึ่งอยู่ถืออันนี้โอ้โหตา
ได้ที่อันนั้น
แตกเลย แตกเลย
ทำอะไร
แตกเอาในไหว้สวยๆก่อนสิไหว้สวยๆก่อน
เนี่ย
ไหว้สวยๆจ้า
กลับบอก มันก็กลับตีวางแผน
ไม่
โอเคตามนั้นไม่ต้องพอ
จ้า
โอ้ยช่างบ่ซื้อมาให้กูใหญ่จะกูสองกูแท้ท้องมางามแต่ไหน เนาะ
เออ
มาเที่ยวกูบาจาอยู่คนจันทร์กูอยู่เที่ยว
ใส่ไว้
มา
นี่ยัง อันนั้นแล้วเราบ่จ้า
นอนเว้นกับเว้น
จ้าวะนะ
แล้ว
<laughs> แล้วเราบ่จ้ายายสิดูดฝุ่นได้บ่เนี่ยฝุ่น
อุ่น
น้องโตน้องให้คุณ
ไอ้ มันสิเงี้ยตายของลูก
โนโน
เก่งบ่
เข้าไปทั้งคุณ
จอบสจอบ งัวจอบควายนี่
เอาไว้ทำมือได้
ไปไหมพ่อเก็บเลยพ่
ได้
อเก็บเลยพ่อ
มาไรไปไร
เก็บพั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 บใส่หังซุ้งเอกของเจ้านะ นี่หนู วันนี้ยายซักผ้านะคะยายแตนซักผ้าเพิ่งเสร็จนะคะพี่น้อง
ไปตากนั่นเถอะนะ
ฮะ
เปียกอีนี่
อีหยังเปียก
เอาส่งทูน
ส่งอยู่ใส
ตาเนี่ย
มันกะแหงมันอบแล้วกางเกง ของอีบีมแม่ กางเกงอีน้องบีมแม่นี่แม่ เออ นี่แม่กะจังว่ามันสิแหงอยู่ ผู้เฒ่านี่
หมักไรเสียจ้ะ
ผ้าห่มซักผ้าห่มมาซักผ้าซักแพ้ให้ สวัสดีจ้าเนี่ย โอ้รายการต่อไปคอยตัดผมย้อมผมดิบัดนี้
เอา
ยาย้อมผมยินติมาดามอยู่หันติ
อันกูซื้อมาเหรอ
คอยเห็นแล้วนั่นอยู่หันไหม
เอ้ยเอ้ยอยู่กับตาน่ะ
จ้า
อันอยู่หันก็มี อยู่กับสา งอกไรเนาะ
หอกละ เดี๋ยวสิเล็มผมให้อีกแล้วก็สินั่นให้
งอกคักงอกแน่ฮะ
กินผลไม้จ้าพี่น้อง กินหมักลำมัง ยังเกาะ อยู่บ้านขอนแก่นเหรอคะ พ่อเสื้อกล้ามพ่ออยู่ไหน
โทรศัพท์ไปเดี๋ยวไปเอามาเปลี่ยน
กินเมีย เมียเหรอกะ มานอน มีความสุขหลาย คนนะ มาอยู่บ้านสวนยายหนูค่ะ มาอยู่บ้านสวน